อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
บอกว่าเป็นเบอร์เกอร์ไก่ก็ต้องใช้เนื้อไก่สิคุณจริงไหม วันนี้ใช้เนื้ออกไก่ ล้วนๆบดละเอียดบดแบบผ่านเครื่องเลย ละเอียดยิบเลย คำว่าเขียวหวานก็ two in one โลโบ อันนี้ก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ครีมของกะทิเข้มข้น อยู่ในนี้เสร็จเรียบร้อยเลย ก็ใส่ลงไปซองนึงเลยนะ ไม่ต้องไปวิ่งหากะทินะคุณผู้ชม อยู่ในนี้เสร็จสับหนึ่งซอง กลิ่นก็หอมหอม เสร็จแล้วก็ไข่ไก่ด็อกเตอร์เฮน สักฟองหนึ่ง เพื่อให้เนื้อของไก่จับตัว นุ่มละมุน แป้งประกอบอาหารโกกิ อะไรอะไรก็มีอยู่ในครัวนะคุณผู้ชม อ่ะหนึ่งส่วนสาม ก็ประมาณนี้ เห็นไหมคะ กับข้าวฝีมือฉันง่ายง่าย ทุกอย่างเละๆเอา อืมอีกหน่อยนะ อืมเอาคืน โอ๊ยไม่ได้ค่ะใส่ไปแล้วจบ เรียบร้อย จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องใช้มือนะมันอาจจะเข้ากันดีแต่หลับตานึกภาพแล้วกันมันอนามัยที่ไหนล่ะ เอามือลงไปล้วงไปขยำเสร็จแล้วเศษน้ำพริกก็ติดตามเล็บ แล้วก็ไปนั่งนิ้วเน่าเอา พุทธยีนค่ะ นวดจนกระทั่งเข้ากัน มะกรูดซอยฝอย ใส่ไปด้วย หอมชื่นใจ คุณจะต้องนวดจนกระทั่งเนื้อมันเนียนนะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำพริกแกงเขียวหวานมันกระจายเข้ากันก่อน ไม่ใช่ตักตักไปก็เจอน้ำพริกแกงเขียวหวานก้อนเบลอเบลาซุกอยู่อันนั้นไม่ใช่ละ อันนั้นเป็น technical problem อ่ะเสร็จเรียบร้อย ที่ต่างว่าเรียบร้อย คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ วงแหวนสำหรับการทำเบอร์เกอร์ มีขายทั่วไปแผ่นพลาสติก ไม่ได้กำลังจะเล่นกลนะ แต่ว่า เดี๋ยวกำลังจะเสก เนื้อไก่ให้เป็นวง ก็จัดการตัก ใส่ลงไปในวงแหวน เกลี่ยให้มันเป็นวงกลมนะคุณผู้ชม ขี้เหนียวหน่อยก็ใส่บางๆนะ ทำกินเองก็ไม่ต้องขี้เหนียวหรอกคุณผู้ชม ใส่หนาหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะทำการเสกนะคุณผู้ชม ดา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 หูตายละคุณพระเห็นไหมเป็นวงกลม ไม่ได้เล่นมายากลเลยนะ ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้ต้องนำเข้าตู้เย็นเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นเสร็จมันจะทรงตัวดีขึ้นประเดี๋ยวเราจะเอาที่เย็นสนิทแล้วเนี่ยมาจี่ลงบนกระทะแล้วก็ประกอบกันเป็นเบอร์เกอร์นะครับ ใส่น้ำมันเอเมอรัล ลงไป ในกระทะ grill pan ของเรา อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่เย็นแล้วอุ้ยตายแล้ว อุ้ยลื่นไหล ทรงเสียหมดรีบๆหน่อย ปึ๊บ ลื่นถลายทะเลือกลงไปอ๊บนะ ใส่น้ำมันหน่อย อุ้ยกลิ่นหอมมาก เขียวหวานจัง
อาหารไทยๆของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็น ไทย
สุกแล้ว
คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
หอมมาก
ไทยโภชนาไทยโภชนาไทยโภช
ขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์อุ้ย เขียวหวานไก่เบอร์เกอร์ วันนี้ใช้ของดีมีสกุลนะ Danish Butter Le Pack ดูซิ แล้วก็ขนมปังเบอร์เกอร์ หอมมาก ถึงมากที่สุด จัดการเอา Danish Butter ทาสักหน่อย วางไปบนกระทะ ทาเยอะไปก็ไม่ดีนะ เปลือง <laughs> ไม่หรอกอร่อย มันจะขนมปังจะได้นุ่มๆ โอ้ยขนมปังเริ่มมีเสียง อ่ะปิดไฟซะ ทีนี้ก็ถึงวิธีการประกอบเป็นเบอร์เกอร์ ก็หนึ่งชิ้น มาวางอย่างนี้ โอ้คุณพระสลัดครีม วันนี้ใช้มอลลี่ เมื่อกี้มีเนยแล้วนะ สลัดครีมนิดหนึ่ง จะได้ดูแบบ มีรสชาติดูจุยซี่ เบอร์เกอร์จะดูน่ารับประทาน ลูกเต้าไม่ค่อยกินผัก วันนี้จะเป็นวันที่เราต้องยัดเยียดให้รับประทานผักกันบ้าง เพื่อสุขภาพ น่ะเห็นไหมพอละ เด็กเกลียดเหลือเกิน หัวหอมใหญ่ แต่เราก็จะบังคับให้เขารับประทาน ใส่ไปสักประมาณสักสองชิ้น มะเขือเทศทำให้ผิวสวย ดูสิเนี่ย งุนง่านตั้งใจทำเพื่อคุณผู้ชม อกไก่เขียวหวานหนึ่งชิ้น เห็นไหม จะใส่อะไรอีกล่ะอ๋อแผ่นนี้ ปิดครับ เดี๋ยววางอะไรสักหน่อยขอแตงกวาดีกว่าเนาะ สักสองชิ้น งัดไปแล้วก็เจอแตงกวาหน่อย เห็นไหมนุ่ม ประกบ จะให้ดูสวย กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นเบอร์เกอร์เขียวหวาน ก็ขอโหระพาจิ้มสักนิดหนึ่ง อุ๊ยตายแล้ว น่ารักซะไม่มีอ่ะอ่ะขยับ ขยับมุมนะ นิดนึง เอาไว้มุมนี้ เวลาจะรับประทาน ลูกกับสามีลงรถมาแล้วกลับจากโรงเรียน อุ้ยแม่ทำเสร็จใหม่ๆเลย รับประทานคู่กับซอสพริกสักนิดหนึ่ง อืม เนี่ย ถ้าฉันมีโอกาสเป็นแม่บ้าน มีสามีแล้วมีลูก เขาต้องหลงฉันน่าดูเลยแหละ เขาต้องหลงฉันน่าดูเลยแหละ
ของดีโบราณโบราณ สืบสานตำนาน ศิลปะต้นตำรับไทย อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา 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 ไทยโภชนา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม